สวัสดีครับ ขอต้อนรับสู่ช่องรู้ยังครับ คุณเคยสงสัยไหมครับว่าทำไมราคาทองคำเนี่ยถึงขึ้นขึ้นลงลงไม่แน่นอน วันนี้นะครับ เราจะมาไขคำตอบกันแบบเข้าใจง่ายๆนะครับ แต่บอกเลยว่าได้ความรู้แน่นอนครับ ไปรับฟังกันเลยครับ ราคาทองคำไม่ได้ขึ้นเพราะโชคชะตาหรือดวงนะครับ แต่มันมีปัจจัยสำคัญหลายอย่างที่ส่งผลโดยตรง ซึ่งเดี๋ยวเราจะพาไปดูกันทีละข้อนะครับ หนึ่ง อัตราดอกเบี้ย ยิ่งสูงทองคำยิ่งร่วงครับ สมมุตินะครับว่าคุณมีเงินอยู่ก้อนหนึ่ง ถ้าธนาคารให้ดอกเบี้ยเยอะๆ คุณจะเอาเงินไปฝากธนาคารหรือไปซื้อทองดีล่ะครับ แน่นอนครับว่าหลายคนเนี่ยเลือกฝากธนาคารครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ถ้าธนาคารกลางอย่างเฟดเนี่ยปรับขึ้นดอกเบี้ย คนจะไปฝากเงินมากขึ้นครับ และคนจะไม่ซื้อทอง ส่งผลให้ราคาทองเนี่ยตกลงครับ แต่ถ้าดอกเบี้ยลดลง ทองคำก็จะกลับมาน่าสนใจมากขึ้นครับ ราคาพุ่งขึ้นทันทีเลยครับ สอง ค่าเงินดอลลาร์ ศัตรูตัวฉกาจของทองคำครับ รู้ไหมครับว่าทองคำและดอลลาร์เนี่ยเป็นเหมือนขั้วตรงข้ามกันเลยครับ ถ้าดอลลาร์แข็งค่า ราคาทองคำก็มักจะลดลงครับ แล้วทำไมมันถึงเป็นอย่างนั้นล่ะครับ ก็เพราะว่าเวลาค่าเงินดอลลาร์แข็งขึ้นนะครับ ราคาทองในสายตาคนทั่วโลกเนี่ยจะแพงขึ้นไปด้วยครับ คนก็เลยซื้อน้อยลง แต่ถ้าดอลลาร์อ่อนค่า ทองคำก็จะน่าสนใจมากขึ้น ราคาทองก็พุ่งขึ้นได้ครับ สาม อัตราเงินเฟ้อ เงินเฟ้อสูง ทองคำแพง ถ้าค่าครองชีพแพงขึ้น เงินที่เราถืออยู่มีมูลค่าน้อยลง คนก็จะเริ่มหาสินทรัพย์ที่ไม่เสื่อมมูลค่าครับ และอยู่เหนือเงินเฟ้อ ใช่เลยครับ มันคือทองคำครับ คือตัวเลือกอันดับหนึ่ง เพราะมันเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่าไม่หายไปตามกาลเวลาครับ สี่ ความไม่แน่นอนทางเศรษฐกิจและการเมือง ยิ่งวิกฤตทองยิ่งพุ่งครับ ทุกครั้งนะครับที่เกิดวิกฤตโลก เช่นสงคราม หรือเศรษฐกิจถดถอย นักลงทุนมักจะรีบหาสินทรัพย์ปลอดภัย ซึ่งทองคำคืออันดับหนึ่งเลยครับ ยกตัวอย่างเช่น ช่วงวิกฤตโควิด สิบเก้า ปี สองพันยี่สิบ ราคาทองคำพุ่งสูงสุดเป็นประวัติการณ์เลยล่ะครับ ห้า อุปสงค์และอุปทาน ทองคำก็เหมือนสินค้าอื่นนะครับ เรามองว่าทองคำก็เหมือนสินค้าทั่วไป ถ้ามีเยอะราคาก็ถูก ถ้ามีน้อยราคาก็แพงครับ ยกตัวอย่างเช่นช่วงเทศกาลแต่งงานในอินเดียครับ ราคาทองคำก็มักจะขึ้น เพราะมีความต้องการทองสูงมากครับ ถ้าสรุปง่ายๆนะครับ ว่าทำไมราคาทองคำถึงขึ้นลง ก็ต้องดู ห้า ปัจจัยหลักนี้ครับ หนึ่ง ดอกเบี้ยสูง ทองตก ดอกเบี้ยต่ำ ทองขึ้น สอง ค่าเงินดอลลาร์แข็งค่า เท่ากับทองตก ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่า เท่ากับทองขึ้น สาม เงินเฟ้อสูง เท่ากับทองขึ้นครับ สี่ เศรษฐกิจการเมืองไม่แน่นอน เท่ากับทองขึ้น ห้า อุปสงค์ อุปทานของทองคำ มีผลต่อราคาโดยตรงครับ หวังว่าวันนี้ทุกคนจะเข้าใจมากขึ้นนะครับ ถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ แล้วกดติดตามช่องรู้ยังครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้สวัสดีครับ